โอเคเราก็ออกมาแล้วนะครับผม เฮ้ย คุณก็ตบไฟเลี้ยวบ้างสิ เจอตัดหน้าหลายทีแล้ววันนี้ แม่ สายมุดอย่างเรามันก็อารมณ์เสียสิครับ พออารมณ์เสียเราก็ลืมเปิดเหมือนกันนะบางที โอเค ตอนนี้เราก็กำลังสรรหาแสวงหาปั๊มเติมน้ำมันนะจ๊ะ เพราะว่าไกลบ้านละ แล้วก็น้ำมันเหลือแค่ขีดเดียว <laughs> จะรอดถึงไหนวะเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้สดใสดีกันหรือเปล่า แต่ผมร้อนมากนะวันนี้ <laughs> ทั้งวิ่งทั้ง ร้อนอากาศ ขอซัดมันๆหน่อยวันเนี้ย แล้วตรงนี้จะไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้น่าจะบางแวกเนาะ เกียร์เจ็ดมาแล้ว <laughs> สับเพลินสับเพลิน โอ้ ลอยเลยเมื่อกี้โดดลอย เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย น่าจะเลย ตัดใบไปแล้วนะ โอเค ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง <laughs> หาปั๊มละ แม่ กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับเส้นนี้ เพราะว่าโล่ง ถึงเส้นบรมแล้วนะ ชันนิดเดียวเอง ขับรถคนเดียวก็จะซิ่งๆหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอไปก่อนนะครับผม วันนี้ต้องจริงๆแล้วผมต้องไปตั้งโซ่นะ <laughs> แต่ขี้เกียจ อุ้ยรถติดแบบนี้ มีตอรอปะเนี่ย น่าจะติดเป็นปกตินะเวลานี้ คือมีให้เล่นเราก็เล่นไง ขอเข้าหน่อยนะครับ ผมยังไม่กินข้าวเลยนะตอนนี้ โอ้ ต้องมีประชุมตอนบ่ายอีก คิดว่าน่าจะกลับทัน มาขับรถเล่นชิวๆ โอ้ยลอยเลย รถมันดีดกระเด้งจริงนะน่าจะต้องเติมลมปะ เหมือนลมยางมันอ่อนหน้าเด้งแปลกๆเกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยวนะ เพราะว่าตอนเติมลมยางเต็มผมไม่ขนาดนี้นะ ถ้าเติมเติมแบบลมยางปกตินะ เดี๋ยวเราค่อยไปเลี้ยวตรงโน้นละกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปขับรถเล่นพูดคุย ไม่ค่อยได้พูดแล้วเพราะว่า ซัดมากกว่า แต่รอบมันขึ้นช้า มันไม่มีพื้นที่ด้วยนะครับผม แล้วก็ ไม่อยากเต็มระบบเพราะไม่มีการสะบัด เฮ้ย พัสดุจะหล่นมันอะ กลัววะ <laughs> เอ้ไอ้นี่นะ ที่จอด ผมก็เลย เฮ้ย ทีทีก็ได้นะ เฮ้ย <laughs> เหี้ยที่เสียงอะไรเนี่ย นะ มัน no signature แต่ว่า เอาปากกามาให้เซ็นอะไรวะ <laughs> ปกติอ่ะ ผมไม่วงเงิน มันแค่นี้มันไม่ต้องเซ็นนะ แต่ก็แปลกถือปากกามาให้เซ็น ก็งง โอเค ช่างมัน <laughs> คือปกติอ่ะถ้าให้เซ็นอ่ะมันจะมีช่องจุดๆๆไข่ปลาให้เราเซ็นนะแล้วก็วงเล็บ signature นะครับผม แต่ อันนี้ไม่มีมันบอกว่า no signature ก็จบก็ถือปากกามาทำไมวะ อุ้ย นี่สายซิ่ง ตามแกดีกว่าเว้ย เฮ้ยวิบากซิ่ง โอ้โห อันนี้ก็มาชมบรรยากาศ กดไลค์ไปหนึ่งที แกไม่เห็นหรือเปล่าวะ โอ้ลอยเลยวะ จะกลับทันตอนบ่ายปะเนี่ย หิวข้าวอ่ะ แต่ละคลิปก็บ่นแต่หิวข้าวหิวข้าว <laughs> ผมพยายามหลีกเลี่ยงเส้น ที่กาญจนาไปโผล่เดอะมอลล์นะทุกคน <laughs> ตำรวจแม่งชอบดักไฟแดงเป็นหาอะไร ก็ ส่วนมากผมจะเลยไป ใช้สายสองนะครับ สายสองแล้วก็ไปโผล่เพชรเกษม แล้วก็กลับ เพราะแยกเดอะมอลล์ตำรวจดุจริง จะดุอะไรขนาดนั้นล่ะพี่ ผมลงตรงนี้ไม่ได้นะลงซ้ายไม่ได้เพราะว่า ตำรวจดักอีกแล้ว เนี่ยเขาจะดักข้างล่าง โอ้ท้องฟ้าถูกสวยไหมทุกคน ผมว่าสวยนะถ้า เอ็น ดี Filter ตัวนี้ออกมาดีนะผมว่าท้องฟ้าจะเห็นสวยเลย แต่ผมไม่รู้นะว่าภาพออกมาเป็นยังไง ร้อนมากตอนนี้ กล้องจะฮีทหรือเปล่า นานๆมาขับรถเล่นที อาทิตย์ละครั้ง ปกติขับไปทำงานทุกวันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวดีกว่าวะแบบว่า เอ่อใช้งานชีวิตประจำวันเป็นไงบ้างยังน่าเล่นอยู่ไหมอะไรอย่างงี้ ได้คอนเทนต์อีกแล้ว <laughs> แม่วันนี้ผมขับรถซิ่งจริงเลย แต่ก็ไม่ได้ซิ่งขนาดนั้นนะ ซิ่งกว่าปกติ โอ้ เบรกเสียงดังซะด้วย <laughs> เสียงเบรกหรือเสียงเปรตวะเนี่ย เราต้องทำตามกฎ จราจร เดี๋ยวไม่มีปัญหาอีก แม่ลมมันแรง โอ้ยอันตรายนะเนี่ยแบบเนี้ย อันตรายนะเจ๊เจ๊เลยลุงวะ <laughs> จะตัดมาแบบนี้ไม่ได้นะมันเป็นสะพานด้วย เขาไม่เห็นเจ๊นะ อ้าวจะเอาไงแน่เนี่ย โอ้ยไปไปไปทัน <laughs> จะชะลอทำไมล่ะพี่ เข้าเลย วันนี้ฟ้ามีเมฆเยอะ นะครับผม ผมชอบท้องฟ้าแบบนี้นะสวยดี ดูดิ เดี๋ยวเสียงลมเข้าไมค์อีก แค่นี้ก็ ไมค์ผมก็จอดจอดจอด แม่ โดนคนอื่นแซวหมดแล้วเนี่ย รองบก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปจัดไมค์ของ ดี เจ ไอ มา ห้าสี่สามสอง แม่ทันพอดี ก็ อยากให้มาเป็นเพื่อนกันนะครับผมเจอผมก็ทักทายได้นะ CB หกห้าศูนย์ F สีดำนะครับผมเป็นโฉม แอล อี ดี นะครับ บางแคหลักสองอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ เส้นเพชรเกษมน่าจะเจอผมบ่อยนะ ทักทายกันได้นะครับผม ผมชอบยกนิ้วให้นะเวลาเจอขับบิ๊กไบค์ด้วยกันหรือว่าสายซิ่งด้วยกันเนี่ย ผมชอบยกนิ้วให้แต่ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นกันนะน่าจะตั้งใจขับรถกัน ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าก็เข้าใจนะเวลาขับรถเนี่ยมันต้องใช้สมาธินะครับผมก็ใช้สมาธินะ ผมอาจจะไม่ได้มองรอบข้างด้วย หรือบีบแตรก็ได้นะเพราะแตรผมไม่ดังดู นี่ขนาดบีบแล้วนะดู <laughs> ไม่ดังเลย มีที่ต้องแก้ไขนะครับผมแต่ยังไม่มีเวลาไปทำเอาเวลามาขับรถเล่น